เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ถนนศรีอยุธยา นายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์ และนายแพทย์วารินตันสุภาสิริ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะมนตรีซีเกม ร่วมกันแถลงข่าวถึงการแข่งขันกีฬามวยไทย ในชื่อกุนขแมร์ในกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาค่ะโดยนายชัยภักดิ์กล่าวว่าในการประชุมกำหนดชนิดกีฬาที่ผ่านมา มีการกำหนดกีฬามวยไทยแข่งขันชิงทั้งหมด สิบเจ็ด เหรียญทองมาโดยตลอด จนถึงการกำหนดชนิดกีฬาครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ที่มีการตัดชนิดกีฬาเพาะกายกับลีลาศออก จากนั้นในการส่งคู่มือการแข่งขันให้แต่ละประเทศครั้งแรกของกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงใช้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ อิฟมา เป็นผู้จัดการแข่งขันอยู่ แต่หลังจากนั้นในวันที่ สิบแปด และ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมาเปลี่ยนเป็นสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ หรือ เค ไอ เอฟ ดูแลแทน ซึ่งในการประชุมสำนักงานซีเกมก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องของกุนขแมร์มาก่อนเลย มีเพียงการทำหนังสือเปลี่ยนชื่อมา พร้อมกับมีการวงเล็บคำว่ามวย เอาไว้หลังคำว่ากุนขแมร์แทน ซึ่งประเด็นนี้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ไม่สามารถเข้าไปขัดขวางได้ เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ นอกจากนี้ค่ะ นายชัยภักดิ์ยังกล่าวต่ออีกว่า เมื่อเจ้าภาพยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันกุนขแมร์ ขณะที่ทางสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับคำเตือนจากอิฟมาว่าห้ามส่งการแข่งขัน ฉะนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ค่ะ